อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญร่วมกับควานช้างชาวกะเหรี่ยงปากากยอบ้านภูเตอร์จัดกิจกรรมขี่ช้างชมป่าเปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติแห่งใหม่ที่ขุนห้วยแม่สอด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวรอบเมืองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและข่าวจากศูนย์ข่าวรอบภูมิภาคประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมด้วยนะคะที่รับชมผ่านทางช่องไทยวิชั่นชาแนลทั่วประเทศค่ะดูกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกไพเจริญค่ะและร่วมกับควานช้างชาวกะเหรี่ยงปากากยอค่ะก็มีการจัดกิจกรรมขี่ช้างชมป่าเปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติแห่งใหม่ที่ขุนห้วยแม่สอดค่ะ ที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สอดบ้านถ้ำเสือหมู่ที่ห้าตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสมชายแสนทวีสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกไพเจริญและร่วมกับผู้นำนำช้างชาวกะเหรี่ยงปากากยอบ้านปูเตอร์หมู่ที่สี่ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนำช้างภายในหมู่บ้านจำนวนสิบเชือกจัดกิจกรรมแถลงข่าวให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรมการขี่ช้างชมป่าต้นน้ำเปิดเส้นทางชมแหล่งท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติแห่งใหม่ที่ขุนห้วยแม่สอดตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากในเขตพื้นที่ติดต่อระหว่างหมู่บ้านถ้ำเสือหมู่บ้านขุนห้วยแม่สอดและเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สอดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์โดยใช้ระยะทางขี่ช้างชมป่าลัดเลาะไปตามป่าเขาและลำห้วยชมถ้ำเสือถ้ำผึ้งชมสภาพผืนป่าที่ยังคงสภาพคงความอุดมสมบูรณ์พร้อมจัดกิจกรรมรณรงค์อนุรักษ์ปลูกป่าต้นน้ำเพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนและเยาวชนรู้จักคุณค่าและประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะผืนป่าต้นน้ำโดยใช้ระยะทางในการขี่ช้างชมป่าไปกลับประมาณสิบกิโลเมตร ชีวิตชนเผ่ากะเหรี่ยงปากากยอบ้านปูเตอร์ที่มีความผูกพันระหว่างคนกับช้างมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งนายสมชายแสนทวีสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพระเจริญยังได้กล่าวอีกว่าเพื่อเป็นการอนุรักษ์ช้างไทยในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากให้คงอยู่ไม่ถูกขายออกหรือนำไปใช้ในสภาพพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมและเพื่อควบคุมช่วยเหลือค่าใช้จ่ายของควานช้างในยุคปัจจุบันที่ไม่ค่อยมีรายได้ประกอบกับสถานการณ์ไฟป่าในหลายพื้นที่ทั้งฝั่งไทยและฝั่งประเทศพม่า ซึ่งเสี่ยงต่อการบาดเจ็บล้มตายของประชากรช้าง จึงได้จัดกิจกรรมการส่งเสริมท่องเที่ยวป่าในเชิงอนุรักษ์ขึ้น โดยการขี่ช้างชมผืนป่าต้นน้ำที่ขุนห้วยแม่สอด ซึ่งในอนาคตต่อไปจะรวมกลุ่มชาวปากากยอ เปิดโฮมสเตย์เที่ยวหนึ่งวันนอนหนึ่งคืน สัมผัสชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นของชนเผ่าปากากยอ ให้นักเรียนนักศึกษา รวมถึงนักท่องเที่ยวและนานาประเทศได้เที่ยวชมในโอกาสต่อไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ อำเภอพบพระจังหวัดตาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานตาก และคุณผจญ ผู้นำช้างบ้านปูเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ห้า แปด หก สี่ แปด